ถ้าท่านผู้ชมไม่กดไลค์แล้วก็ผมจะตกนะ ผมให้เวลาทุกคนสี่วิเอ้ยห้าวิเฮ้ยถูกแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าอ้า อ้า วันนี้เว้ยทุกคนเราจะมาปากัวกัน ชิบ
มาเริ่มใหม่ให้หน่อยมาหาฉันหน่อย
นั่นน่ะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมถ้าท่านผู้ชมนะ อยากสนใจเล่นแบบนี้แล้วก็ทิ้งลิงก์ที่ไอเดียอะไร ไปดู
อะไร
ไอดีคนสร้างแบบไอเดียอะไรวะ
เดี๋ยวคลิปหน้ามาบอกแล้วกัน
<laughs>
คลิปนี้ยังไม่รู้
เฮ้ยเอ้ย ดูนะทุกคนทุกคนดูนะว่าผมเซียนปลากลัวแค่ไหน
มันง่ายมาก แกมันง่ายมาก
มันยากมากทุกคน
แบบนี้ใช่ไหมมันโคตรง่าย
มันยากมาก ถ้าเราตายนะครับเราจะหยุด
แค่
เริ่ม ต้น
กระจอกกระจอกเขาก็ยังเล่นได้อะใช่ไหม
ไม่ได้ ทุกคนทุกคนถ้าทุกคนไปเล่นแบบนี้ทุกคนจะได้รู้ว่ามันโหดแค่ไหนมันโหดหินมาก
ฉันเคยถึงเส้นชัยแล้ว ถ้าเกิดทุกคนเห็นภาพเราทุกคนจะเวียนหัว ถ้าเกิดเห็นภาพแต่ตอนเนี้ยทุกคนจะเวียนหัว
ถ่ายปกคลิปเลยทุกคน เฮ้ยเฮ้ย ไปลงไป เออ
นั่งเล่นเกมอยู่ที่โต๊ะข้าว ว้ายตก
ทุกคนซึ่งถามว่าทำไมคลิป
พอตกแล้วกินข้าว
คลิปเมื่อวานไม่ลงคลิปที่คอนเทนต์ไม่ออกแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรดี Very good <laughs>
แล้วก็บอกก็ถามทุกคนดีว่าเราจะเอาคอนเทนต์อะไรดี
บอกเลยว่าไม่ต้องเอาคอนเทนต์ครับ
ทำไม
ขี้เกียจทำ เห็นไหมเนี่ย
คนถึงแล้วเหรอ
เนี่ยโหแบบคือแบบ ท่านผู้ชมดูนะดูไอ้ผมเนี่ยเซียนปลากลัวมาก
โอ้ เรียนปลากลัวที่ไหนล่ะเพิ่งถึงครั้งแรกอะแกอะ
อย่าไปบอกเขา
หลายครั้งแล้ว
นี่ลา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 
เอาอีกครั้งนะ
ได้ได้ทุกคนเราจะได้เห็นนะว่าอีกครั้งหนึ่งมันเป็นไงนะทุกคน สามสองหนึ่งมามาก่อน อ่ามา แรกนะทุกคนก็จะ ไปนะที่จะล้ม อ้า ผมเก่ง เนี่ยดูหัวหน้าห้องเขากากนะเขามีบับเบิ้ล กด subscribe ทุกคนผมขอให้ ผมขอให้ท่านผู้ชมไปกดไลค์ เป๊ะก็ยังดี อืม ได้ยินเสียงคนกรีด เออ อาจจะ ไม่ไม่ต้องเล่นต้องเล่น ผมท้าทาย คนที่มีช่องแบบผมนะที่มาติดตามผมใครเล่นมินโวอยู่นะผมขอท้าทายให้ท่านผู้ชมมาเล่นแบบนี้ <laughs> ผู้ติดตามสิบเก้าคน หรือว่าสิบแปด คุณหลอกแล้วแหละ เนี่ยผมไม่ตายง่ายๆหรอก ถึงแม้ผมจะ ไอไอไอรถ ไม่ไม่ผมจะบอก ตอนที่เล่นแบบนี้เสร็จแล้ว จะ หมุนหมุนทุกคนเวียนหัวกันบ้างไหมเนี่ย ผมตัดต่อไม่เป็น <laughs> เฮ้ย ปุ่มละ ปุ่ม ไปเอาปุ่ม ไป เนี่ยเสียงก็เบาเนี่ย ไป ถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ยินเนี่ย นะ นะนะ ไม่เปลี่ยนอ่ะ สกิลห่วยไม่ต้องการเหรอ กูซับสกาย ไม่มี ไม่รู้ ปลากินไปหรือเปล่า อ้าวเนี่ยเห็นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยตาถั่วเลย คนมันก็แค่นกกุ๊กค่ะทุกคน แล้วท่านผู้ชม แล้วท่านผู้ชมจะไม่นับถือว่าผมเป็นศาสตราจารย์ที่กระโดดเก่งมาก มันโต น่ะเห็นไหมเห็นไหมทุกคน ได้เดี๋ยวมันมาได้ไงอ่ะ <laughs> ฮะไม่ได้เท มาเล่นเป็นเล่น <laughs> อะไรโทษโทษโทษ ไปแล้ว นี่ด่านเนี่ยหาง่ายๆทุกคนผมแบบกระโดดเก่งจืบอาจืบอาจาบอาเชิบ นานๆทีนะ เล่นแบบปรับ ไม่โป๊เราพูดติดตาม นี่ทุกคนดูนะนี่ดูดูดูจ้า เออ นะคอสุดทุกคนนะนะนะคอสุดใครที่เก่งปากวัวไปลองอันนั้นได้ จุบ บางด่านผมเก่งอ่ะทุกคน เนี่ยทุกคนอย่าไปเชื่ออีกคนนะอีกคนมันโม้ แกแกบอกไปเถอะว่าเขาเก่ง แกบอกเลยว่าเราเก่ง มึงบอกไปเถอะ เจ้าจงบอกว่าฉันเก่ง <laughs> อะไรเลย บอก ผมบอกเลยนะว่าผมจะไม่ <laughs> ลงไป ลงไป ทุกคนดูบล็อกได้ไหมเนี่ย นะแกเปลี่ยนสีละ แล้ว ตอนนี้ต้องการหมาฝรั่ง อันนี้คือไม่ได้โกงนะทุกคนหนึ่งนะ ออกไม่ได้ ฉันยังไม่ตายเด็ดขาดฉันอุตส่าห์มาถึงนี่แล้ว ดีมากเจ้าอ้วน เจ้า ไม่แม่งลงด้วย คลิป <laughs> เย้ทุกคนเราชนะ อุ้ยไม่ตายว่ะ ทุกคนนะครับ แบบนรกเนี่ยแบบเป็นแบบโคตรหินมาก อ้าฉันก็ตก อ่ะชา อ่ะจังแม่งเลยทุกคนไม่เข้าแม่งแหละ โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาแกล้งมันเนี่ยแหละ โอเค คลิปนี้ก็ see you again บ๊ายบายครับ ตื้อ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  อุ้ยกูมีถั่วตั้งสองร้อยอ่ะ มีถั่วสองร้อยมันเอาทำอะไรวะ หนึ่งพัน สี่ร้อย มีเจ็ดเฮ้ย โอเคคลิปนี้ มีเท่านี้ See you again บ๊ายบายครับท่านผู้ชม